กราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ ที่เคารพอย่างสูง กราบขอโอกาส ท่านพระครูวิโรจน์ธรรมานุกูล พระครูโกศลบุญยสาร พระเถรานุเถระทุกๆรูป ขอความเจริญสุข สวัสดี มายังคณะท่านสาธุชนที่รักโดยทั่วกัน สำหรับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาอันเป็นอุดมมงคล ที่เราท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้พร้อมกัน ในการบูชารอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นการบูชาแบบพิเศษ คณะญาติโยมที่มีโอกาสได้มาในช่วงเวลาอันเป็นอุดมมงคลนี้ ถือได้ว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของพวกเรา พร้อมกันนี้ทุกท่านที่ได้เข้ามานั่งในลานพระบาท พระเดชพระคุณท่านพ่อกล่าวว่า เราทั้งหลายอุปมาเหมือนได้นั่งต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งในช่วงของการประกอบพิธีกรรมนี้จะได้ นำญาติโยมทั้งหลายเริ่มจากการสาธยายมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นจะให้โยมได้รับฟังปกิณกธรรม ว่าด้วยบทบาทหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธ จากนั้นจะให้โยมนั้นได้ศึกษาถึงประวัติ และสถานที่ตามจุดต่างๆพร้อมทั้งอานิสงส์หรือประโยชน์แห่งการมากราบไหว้รอยพระพุทธบาท จากนั้นจะนำโยมทั้งหลายขอขมาต่อสถานที่ขอขมาต่อพระรัตนตรัย นำสมาทานศีล นำกล่าวคำถวายเครื่องสักการะ และนำโยมทั้งหลายเจริญจิตภาวนา อุทิศส่วนกุศลผลบุญต่างๆท้ายสุดจะเป็นการนำท่านสาธุชนอธิษฐานจิตขอพร ยังความสุขความสำเร็จ ในสิ่งที่ตนปรารถนากัน ในช่วงของการประกอบพิธีดังกล่าวในลานพระบาทก็ขอให้เรางดเว้น การทำกิจกรรมอื่นๆลงชั่วขณะ งดเว้นการลุกการเดินการพูดการคุย หรือการบูชาวางดอกไม้ต่างๆ เพื่อเป็นการไม่รบกวนในขณะที่กำลังประกอบพิธีกัน ส่วนโยมที่อยู่ด้านนอกแม้จะได้มากราบมาไหว้แล้วก็ตามหรือที่เพิ่งจะมาถึงใหม่ๆเราทั้งหลายก็พึงตั้งใจน้อมจิตน้อมใจเข้ามาร่วมกันที่ศูนย์กลางก็คือรอยพระพุทธบาทแล้วก็ตั้งใจร่วมพิธีดังกล่าวบัดนี้เมื่อเราทั้งหลายพร้อมกันแล้วก็ขอเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกราบบูชารอยพระพุทธบาท3 ครั้งโดยพร้อมเพรียงกันกราบกราบกราบใครที่สวดมนต์ได้ก็ช่วยกันสวดเสียงดังๆโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธัมมะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
อิเมหิสักการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิรังปรินิพุตโตปิ
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตปิ
ปัจจิมาจนตานุกัมปมานัสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
อิเมสการเรทุกตะปันนาการะภูเตปฏิคันหาตุ
อิเมสการเรทุกตะปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมะกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังกัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังกัจฉา มิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ ปาหุงสหัสสมภินิมมิตสาอุทันตังกรีเมกลังอุทิตโกรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุจิตสัพพรัตติงโกรัมปนาลวกมากมตัจจยาคังกันติสุตันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกจวรังอธิมัตถโหตังทาวะกิจากมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมบุเสกวิตินาทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตกากมติหัจจสุธารุนันตังกาวันติโยชนะปตังกุลิมาลวันตังเอกเตรียปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตรังอิวะกาพินิยาจินจายตุทวจนังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาหิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอธิอันตโหตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธกังวิพุตังมหิติงปุตเตนะเทระพุทธเขนะตมาปยันโตอิโตปเทสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาติติพุทธเขนะตุตาตาตังพระมังวิสุทธิจุติมินติปกาพิธานังญาณาคเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัจจวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวันเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส ปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมโหตโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทักขินัง
กายกัมมังวา
จากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลบันตเทปทักขิเน